นี่ ขอโทษ
เอ้ย
ขอโทษแล้วหนึ่ง
ฮะ
เปิดอีก
เขาขอโทษแล้วไง
ไม่ได้ยิน
ก็ขอโทษไง
ไม่ได้ยิน
แล้วจะเขินทำไมล่ะบอกเข้าไป
ผมขอโทษนะครับ
นี่พี่นก
นี่นี่ขัดจังหวะคุณอยู่ได้
ตัวเองเป็นผู้ชายอ่ะเวลาขอโทษเขาต้องคุกเข่าเว้ย
เออ
มายืนกอดอกอยู่ได้จะคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ
ใช่ เออใช่
เออใช่
ต้องคุกเข่าใช่ไหม
คุกเข่า
อ๋อ
พนมมือขึ้น
ไม่ใช่หันหน้าไปทางนู้นที่จะขอโทษเขาอ่ะ
แล้วก็พนมมือขึ้น
ฮะอี
อะ
ไม่ใช่
มึงเป็นบ้าเหรอมึงบ้านหนึ่งเป็นพระพุทธรูปหรือไง รูปไม้งิ้วเหรอ
เอารักแล้วบูชาไง
แจ้งบท
บูชารัก
ขอโทษแล้วกันนะครับที่ทำให้เจ็บตัวไม่ได้ตั้งใจหรอก
จับมือ
ที่ทำไปอ่ะ ก็เพราะว่าอยากแกล้งอยากอยู่ใกล้ๆไง
ไอ้ เฮ้ย สอบเขาก็ไม่บอก
ก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กอยู่สนามม้าอยู่ตลอดเลย เธอก็ขี่ม้า
ไม่คือ
เขาก็เป็นม้าให้เธอขี่ เธอขี่ไปขี่มาม้าล้ม
เป็นไง เออ
เธอก็ ล้มไปกับม้า เธอจำไม่ได้แล้วตอนเป็นเด็ก เราเป็นคนทำแผลเธอเองนะ ฉันยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ตอนนั้นพี่นกเลียแผลให้ด้วย
ฮะ เลียแผลเลยเหรอ
ดูด
นี่นี่นี่พี่แถในบทยังไม่พอมึงยังแถต่อกูไปอีก
เออเหรอ
อืม
นี่คืออะไร
ก็ได้ เย้
เอ๊ะ
ยอมแล้ว
นี่เป็นอะไรกับหมวกบ้างไหมเนี่ยเอามานี่ดิเอาคุยกันทีนี้
เอ่อนายจะมาจับฉันทำไมเนี่ย
ไว้
อุ้ย
อ๋อ
แบบนี้เขาเรียกว่า เขา เขาเรียกว่า
โอ๊ย
ว่า
ว่า
ว่า รักเขาข้างเดียวหรือเปล่า ต้องหันหน้าสิเธอ
ไปกินหมูกระทะมาหรือไงวะ
ทำไม
กินผมแปลกๆ
มันเศร้าดิซาแล้วอย่าบอกเดา
อย่าเบาเดาสาแล้วอย่าเบาเดา
เออ
ซาแล้ว
เอออย่าเบาเดา
อาการเขินของผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่เขาก็จะยิ้มกรุ้มกริ่มแบบนี้แหละ
เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ยังไงอ่ะ
ฉันชอบเธอนะ
โอ้ เฮ้ยสอง
เห็นไหม
เราเราไม่ได้หีฝาดใช่ไหมหู
หูปาด
หูฝาด
เฮ้ย